ฮัลโหล มาออกกำลังกายกันต่อเนื่องกับทีมพี่ติ๊กนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นทั่ว body เลยนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับใครที่อยากมีหุ่นดีๆ เป๊ะปังเป๊ะปังแบบนี้นะคะ เราก็ต้องออกกำลังกายถูกไหมโอเคเนาะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วสู้ๆ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาสำหรับท่าแรกนะคะ เอามือไว้ผสานไว้ที่ท้ายทอยนะคะ แล้วก็เตะขาขึ้นสลับแบบนี้นะคะ สลับไปมา อึ๊บ สลับไปมาแบบนี้ ไปต่อเนื่อง ค่อยๆทำช้าๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่งจังหวะอะไรมาก แตะ ให้มันถึงนะ ให้ข้อศอกของเราแตะที่บริเวณหัวเข่านะคะ สลับด้านไปมาแบบนี้ ทั้งสองข้างเลย แตะสลับ วันนี้เราจะเอาท่าแบบง่ายๆสบายๆนะจ๊ะ อ่ะ มาท่าต่อมายังประสานมือไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเตะขาทีละข้างนะคะ อ่ะ โอเค ไป พร้อมเตะ เอาทีละข้างนะ เมื่อกี้เราสลับใช่ไหม คราวนี้มา ทีละข้างบ้าง เริ่มจากขวานะคะ ขาขวา เข่าขวา แตะข้อศอกซ้าย อืม อ่ะ สลับข้างค่ะ ทำสลับไปมาแบบนี้ จะได้โฟกัสเพิ่มมากขึ้นเนาะ ที่หนึ่งอึ๊บ โอเค เป็นไงกันบ้าง ท่าชิวๆของเรา อ่ะ ท่าต่อมากางแขนออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแตะที่บริเวณปลายเท้านะคะ แตะ แล้วก็กางออก แตะ แล้วก็กางออก นี่สำหรับคนเริ่มต้นเลยนะ ปรับร่างกายนะคะ ปรับ balance ให้ดี เพิ่มความแข็งแรงไปก่อน อ่ะ จังหวะเร็วขึ้น ปึ๊บ ใครเพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกาย ทำตามคลิปนี้ได้เลย อาจจะบอกว่าคลิปอื่นมันหนักไปไม่ไหว มาเริ่มกันที่คลิปนี้เลยนะ โอ้ อ่ะ ท่าต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำจังหวะให้เร็วขึ้นนะ อ่า ไปต่อค่ะ แตะขึ้นแตะลงแบบนี้ ช้าๆ จะรู้สึกว่าขาตึงๆนะ เนี่ย จะรู้สึกว่าขามันจะเหยียดตึงนะคะ พยายามให้มันตึงๆไว้ เราจะได้ อ่ะ ยืดกล้ามเนื้อนะ อ่า ไป สลับให้เร็วขึ้น จะได้เบิร์นมากขึ้นเนาะ ฮู้ โอเคเรียบร้อยมาท่าต่อมายังอยู่ในท่ายืนนะคะ มือประสานไว้ที่ท้ายทอย พร้อมยกเข่าขึ้นสไลด์ด้านข้าง สไลด์ด้านข้าง สลับไปมา สไลด์ค่ะ ขึ้น แต่ขึ้นด้านข้างนะแล้วก็ ย่อเอ่อ ก้มเขาเรียกว่าอะไรอะก้มตัวลงนะคะเอาข้อศอกแตะที่หัวเข่า ด้านข้าง ฮู้ ในท่าชิวๆของเรา สำหรับผู้เริ่มต้นเชื่อว่าเล่นได้แน่นอนอ่ะ มาท่าต่อมานะคะเตรียมตัว กางแขนขึ้น แล้วก็ดึง เหมือนเราดึงอะไรลงมาแล้วก็แตะ ที่ หัวเข่าของเรา อีกมือหนึ่งเท้าสะเอวไว้ ดึงลงมาแตะ ดึง ดึงฮู้ อ่ะสลับฝั่งค่ะ ดึง ดึงเหยียดออกแล้วก็ดึงมาแตะ เหยียดออกแล้วก็ดึงมาแตะแบบนี้ เป็นไงชิลดีไหมวันนี้เราเล่นกันแบบสบายๆนะคะอ่ะท่าต่อมา กางแขนไปไว้ด้านหน้า เตะขาพร้อมโน้มตัวลงไป โน้มตัวลงไปเล็กน้อยแล้วก็เตะขา ฮู้ ฮู้ให้รู้สึกว่าตรงนี้เราพับเข้าหากันนะ ไปต่อเนื่อง เหมือนผีกองกอยเลย <laughs> อ่ะยกขึ้นสูงๆพับเข้าหากัน พับลงไป โอ้ เป็นไงกันบ้าง ถ้าชิวๆนะอันเนี้ย ถือว่าทุกคนทำได้ อ่ะ มา ท่าต่อมานะคะ ยังคงอยู่ในท่าเดิมแต่เราจะเพิ่มการพับลงมา ให้มันมากขึ้นให้มันลอดช่องขาไปอย่างนี้อ่ะ ระวัง balance ให้ดีนะ เพิ่ม พับลงมากขึ้น ลงเยอะขึ้น พร้อมเตะขาออกไป อึ๊บ เตะขาออกไปแล้วก็พับลง นี้ หน้าท้อง เริ่ม ออกแรงมากขึ้นนะ อ่ะท่าต่อมานะคะยังคงอยู่ในท่ายืนเนาะ เดี๋ยวเราจะขยับเสือไปนิดนึงอ่ะ กำหมัดทั้งสองข้างแบบนี้พร้อมชู เอ่อพร้อมยก เข่าขึ้นเหมือนเราเตะเข่าสักอย่างนะ พับลำตัวเหมือนเดิม เกร็งหน้าท้องนะ แล้วก็ยกขึ้น เกร็งหน้าท้อง ฮึบ ฮึบ ไปค่อยๆไล่ทีละสเต็ป เอาช้าๆก่อนสำหรับคนเริ่มต้น จะได้ฝึกกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกัน อ่ะ ต่อมา ผสานมือไว้ ยกขึ้น เบี่ยงไปด้านข้าง ไปด้านข้าง สลับ สลับนะ ยกเข่าขึ้นอยู่นะ แต่ไปด้านข้างแบบนี้ ก็ลอดช่องแบบนี้ อ่ะ ไปช้าๆ ยกขึ้น เตะขึ้น อุ๊บ อีกเจ็ดวินาที เป็นไง เหมือนท่าชิลนะ แต่ได้เรื่องอยู่ โอเค มาท่าต่อมานะคะ มือผสานไว้ที่ท้ายทอย แตะเข่า แตะเข่าสลับ สลับไปมา เตะมาด้านหน้า แล้วก็ ให้เข่ากับข้อศอกแตะกันนะ ทำช้าๆ โฟกัสกล้ามเนื้อ ฮู้ อีกเจ็ดวินาที อ้อเหงื่อเริ่มมายัง เหงื่อมายัง ไปต่อเนื่อง อ่ะ ต่อมานะคะ ก้าวเท้าออกไป ก็เตะขึ้น เอาทีละข้างก่อนนะ ข้างนี้ก่อน เตะ เตะ อึ๊บ ไปต่อเนื่อง อ่ะ สลับข้าง อึ๊บ ฮู้ ได้เรื่อง ได้เรื่อง เราจะเล่นท่าง่ายๆนะคะ แต่ว่าก็เรียกเหงื่อ ปรับความแข็งแรงของร่างกาย อ่ะ ท่าต่อมากลับมาท่านี้ค่ะ กางแขนออก แตะ กางแขน แตะ ช้าๆ ทำไปต่อเนื่อง เกร็งหน้าท้องไว้นะ เกร็งหน้าท้อง ทำลงไป ผู้เริ่มต้นเหมาะกับคลิปนี้มาก บอกเลย อ่ะ ไป อ่ะ ต่อมาเราจะใช้ท่าเดิมนะคะ แต่เราจะเร่งจังหวะให้เร็วขึ้น ปุ๊บ ลงไปเลย แล้วเราลง จะรู้สึกตึงๆบริเวณขานะคะ ช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบ สำหรับใครที่แบบอยากเบิร์นมากขึ้นอาจจะทำเร็วขึ้นได้นะ ไป สิบห้านาทีนะคะสำหรับการออกกำลังกายเซตนี้ โอ้ เป็นไงบ้าง อ่ะ มาต่อ มือผสานไว้ที่ท้ายทอย ยกขาสไลด์ขึ้นด้านข้างสลับ นี้ ชิวๆ สบายสบาย ยืนอยู่ทำตามติ๊กไปได้เลยนะ จะได้หุ่นดีไปพร้อมๆกัน อึ๊บ ขึ้น อีกสิบวินาที ฮู้ <laughs> ได้เรื่องเหมือนกันนะ จะเป็นดูท่าชิวๆแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ทำต่อเนื่องนะ อ่ะ มาท่าต่อมา มือเท้าสะเอวไว้ ชูมือนี้ขึ้น ดึง ดึง ดึงมาแตะกัน มือกลางออก ไปต่อเนื่อง โอ้ ต่อเนื่องนะ อย่าหยุดนะ รอบนี้ไม่มีพักเซนนะ อีกข้างหนึ่ง ไป ไป เอาให้ปวดร้าว เหนื่อยตอนทำต่อเนื่องนี่แหละ ไอ้ทำหนักแล้วพักอะไม่เท่าไหร่ แต่ทำแบบง่ายๆ แต่ทำต่อเนื่องนี่แหละ ยาก อากางแขนไป เตะ เตะ เตะขึ้น เตะขึ้น เตะขึ้นพร้อมพับตัวเล็กน้อย พับตัวเล็กน้อยนะจ๊ะ อึ๊บ โอ้ ซิกแพคเอ่ย แขนเรียว ขาเรียวเอ่ย ต้องสู้นะจ๊ะ อ่า ยังไปต่อเนื่องอยู่นะ ฮู้ อ่ะ ต่อมานะคะ ยกแขนขึ้น พับลงเยอะขึ้น อึ๊บ พับลงเยอะขึ้น วันแรกของสัปดาห์เราก็เบิร์นกันหนักๆเลยนะ เป่าลมออกด้วย ต่อเนื่อง ใกล้จะจบเซตแล้ว นิดนึง จะครบสิบห้านาทีแล้วนะ อ่ะ ท่าหนึ่งมากำหมัดขึ้นแบบนี้ พร้อมยกขึ้น สลับ พักตัวลงด้วย เล็กน้อยพอ เหนื่อยใช่ไหม ง่ายๆ แต่ว่าพอเราทำต่อเนื่องปุ๊บอะมันจะเริ่มเมื่อย พอเริ่มเมื่อยปุ๊บอะกล้ามเนื้อมันจะ เหมือนต้องแบบ ต้องเกร็งตัวออกแรงมากขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อมันกระชับมากขึ้นนั่นเองเนาะ อืม อีกท่าหนึ่ง อ่า อย่างนี้แล้วก็ไปด้านข้าง ด้านข้าง เริ่มเมื่อยขา มีอาการเมื่อยเล็กน้อย ไปจะจบแล้วจะจบแล้ว นิดนึง อีกยี่สิบวินาที โอ้ ต่อเนื่องนะ อย่าหยุดนะ จบเซตก็ได้พักแล้ว อีกห้าวิ อีกห้าวิ โอ้ โอเค เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเก่งมากทุกคน ครบเซตแล้วนะคะ ไป ไปพักกันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้ก็จบโปรแกรมแล้ว ขอให้ทุกคนหุ่นดีนะ แล้วเดี๋ยวเอาหุ่นสวยๆมาอวดติ๊กด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย